ไอ้แอลยืนพิงเสาไฟฟ้ามองดูกลุ่มนักเรียนกลับบ้านใจมันพองโตขับรถออกมาแบบไฟติดตูดจังหวะนั้นขับผ่านตลาดนัดเจอผู้หญิงคนหนึ่งกำลังไลฟ์สดขายทุเรียนไอ้แอลตาเบิกกว้างเอ้ยนี่มันเหมือนพี่โฟเลยนี่วะใช่เลยโฟแห่งแดนศรีสะเกษหญิงแกร่งแห่งยุคที่เคยชุบชีวิตทุเรียน30ตันกับแฟนแค่2คนชื่อจริงคือมินิโฟเรียกโฟก็พอไม่ต้องย่อยาวโฟคบแฟนชื่อกอล์ฟมาตั้งแต่อายุ15รักกันเหนียวแน่นเหมือนกาวสองคนคู่ซีรับจ้างชุบทุเรียนจนแทบละลายโฟเข็นทุเรียนชุบพี่กอล์ฟเรียงชีวิตเหมือนเกมสลับฉากไม่รู้พักตอนไหนหมดฤดูผลไม้ก็หันไปทำพัดลมทำราวตากผ้าจะออกจะเชื่อมจะทาจะขายจะสั่งอะไรก็ไม่มีถอยจนโฟอยากจะสวยอยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองทำไปทำมาดังได้รางวัลการันตีแล้วก็ตั้งท้องน้องไทเกอร์แต่โฟยังไม่หยุดฝันสักทีขายที่ตลาดนัดไลฟ์แจกสบู่ฝนตกแดดเปรี้ยงยังยืนหน้าร้านแต่โลกมันไม่ได้ใจดีตลอดเวลาวงการเครื่องสำอางดันผุดเหมือนดอกเห็ดฝนพรำโฟก็เลยเลิกทำแล้วก็กลับมารับซื้อทุเรียนด้วยรถเก๋งพังๆท้ายรถยัดทุเรียนแน่นจนเบาะขาดไทเกอร์คลานอยู่ข้างหลังไม่มีเงินจ้างใครเลี้ยงก็พาไปด้วยทุกที่ลูกอื่นกลางไลฟ์ก็อุ้มมาโชว์เลยแม่ค้าทุเรียนเวอร์ชั่นมีเสียงงอแงสดๆแต่คนดูบางคนพวกไม่รู้ความจริงก็ดราม่ารัวๆโดนด่าจนใจเจ็บเลิกไลฟ์ขายของไปพักหนึ่งแต่โฟก็ยังไม่ท้อกลับศรีสะเกษยื่นใหม่อีกรอบเริ่มขายข้าวสารผลไม้ลงภาคใต้หอมแดงพริกแห้งทำเองยันน้ำพริกบางวันก็แดดเดียวหมูปลาเนื้อสารพัดเห็นลูกมะพร้าวแล้วมือสั่นรีบเหมามาขายต่อไม่ให้ใครแย่งไลฟ์ก็ยังไลฟ์ขายก็ยังขายราวตากผ้าก็ยังมีอยู่ข้างบ้านก่อสร้างโรงกลึงอะไรที่ได้ตังโฟและกอล์ฟเอาหมดไม่เลือกงานไม่กลัวร้อนจนวันหนึ่งมีเงินก้อนซื้อรถกระบะคันแรกไม่ต้องทิ่มเบาะอีกต่อไปแต่ก็ยังคิดถึงตอนอยู่ในรถเก๋งอยู่นะเพราะว่ามันคือจุดเริ่มต้นแรกไปเช่าห้องแถวเปิดแผงรับซื้อทุเรียนโฟโยนให้พี่กอล์ฟเคาะเองแบบมือโปรส่วนโฟเลี้ยงลูกไลฟ์ต่อไม่พักวันดีคืนดีมีผู้ใหญ่ใจดีเห็นความมุ่งมั่นยื่นโอกาสให้โฟได้ส่งทุเรียนกับแผงใหญ่จาก2คน3แรงขยายเป็นโกดังมีลูกน้องมีรถและสุดท้ายก็มีสวนเป็นของตัวเองลองผิดลองถูกแต่ไม่มีวันหยุด FC จากยุคสบู่ก็ยังตามอยู่จนทุกวันนี้และโดยพลังของการไลฟ์โฟก็มีคนมาช่วยเลี้ยงน้องไทเกอร์ให้ในที่สุดอายุแค่25บ้านมีแล้วโรงงานมีแล้วไทเกอร์คือกำลังใจพ่อแม่ไม่อยู่แต่ลุงป้าเคยอุ้มไว้ไม่ให้ล้มพอมีก็ไม่ลืมไถที่นาให้ลุงป้าซื้อรถให้ขี่สองล้อไม่พอโฟจัดให้ทั้งวัวสี่ขาเพราะถ้าไม่มีลุงกับป้าโฟก็คงไม่มีวันนี้ไอ้แอลจอดรถหยิบทุเรียนลูกหนึ่งและพูดเบาๆว่าแม่งเอ้ยกลิ่นแรงแต่แรงไม่เท่าใจพี่เลยว่ะพี่โฟใครที่กำลังท้อกำลังจมขอให้เรื่องนี้เตะหัวใจคุณสักจิ๊กเพราะบางทีคนที่เริ่มจากท้ายรถเก๋งเล็กๆก็อาจไปจบที่โกดังใหญ่ได้เหมือนกันใครมีประสบการณ์สู้ชีวิตเล่าให้ฟังหน่อยนะ